บ่ผิดเลยบ่
เออเลขตัวเดียวผิดยากกว่ากันพอ
เลขวิ่งหกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
คันเดียวตัวเดียวพิษยากด้วยแล้วเนี่ย
เอออยู่นี่แหละตั้งนี้แหละอืมพอดี
ขยับมาให้แล้ว
พ่อพ่อเว้าดังอยู่ดอกเนาะ
พ่อว่าดัง
เขาว่าเลขมาเจ็ดมันบ่แม่นแต่กูเห็นมาเลขหกกับเจ็ดของกูมันมีมันบ่มีเจ็ดดอกเดียวเขาว่าเลขเจ็ดนี่
อืม
สามกันเลยแต่บึดแต่บื้อ
เออ
ถ้ามามากูเลยเอาเงินเท่าไหร่เด้อเขาบ่มีหอดมาก
ค่ะ ว่ามีอีดีเนาะหลักเจ็ดเนาะ
เออ บอกว่าเสียเนาะจังเนาะ
พ่อว่ามาหกกับมาเนาะ
เออ ว่าเลขมันเป็นหกแล้วมันเจ็ดก็บอกอยู่นี่
บ่มีอีหลีสัญญา
สวัสดีพ่อสมปองค่ะบุญธรรม
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าดีว่าดีทุกคน มันก็ หาเดี๋ยวมันบุดมันบุดไปก็อย่าว่ากันเรื่องธรรมดาเขา
ค่ะ
มันไม่หลุดใช่พ่อ
บ่เห็น
พ่อให้ตองงวดไหม
แต่ว่าทอออกบน
ฮะ
สิบหกกับหกสองไหมตองงวดไหม
ตองวด
มันเขาก็หลงทางมันอยู่ได้มันหลายเสียมันหลายมือหลายเนาะมันก็สิว่า
อืม พ่อไปซื้อตัวใดก็
ซื้อสิบหก
หกสองบ่เอา
เพราะว่าเมียนี่ไปซื้อหกสิบเอ็ดบัด ซื้อสิบหกตัวเดียวยี่สิบตัวนะสองร้อยหกสิบบัด
บัดนี้หกสองบ่เอาเลย
บ่มันออกแล้วนะว่ามันแม่นบ่ แต่ว่าเขาก็ว่ามันมีหกดอกเด็กมันมาหลายงวดแล้ว มันก็มันบ่มีจังไดมันมาตามเป้ามันตามเฮ็ดมันก็สิเป็นจังซี่ตัว แต่ว่าเลขเจ็ดมันบ่มีดอกคันมันมีเจ็ดมันแม่นเป็นไปบ่ได้ดอก
อืมคือสูตรพ่อนี่บ่พลาด
บอกเขาว่าเลขตัวเลขเจ็ดน่ะให้ฮอดบนล่างบ่มีจักตัวบ่มีจักตัว
บ่มีอีหลีเลยเนาะ
บ่มีบอกว่าบ่มีคือบ่มี
อืมแต่ว่าพ่อฟันสิบหก
ก็บอกว่าเลขมันดับสี่ล่างหนึ่งนั่นว่า เลขที่มันดับล่างมันดับบ่มาเลยเลขบ่มาบ่มาหรอกเลข
เลขบ่มีสี่ เออ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เก่งเลขนะนั่นดอกบ่ได้เก่งว่ามันสิดับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็บ่เข้ามันบ่เข้าในสายตาเฮาก็ว่ามันบ่แม่นมันก็บ่แม่นดอกมันแม่นยากอยู่ดอก เรียกว่านี่ คัน ลูกเต้าสิไปวิ่ง
อ้าวพ่อเฮ็ดสดๆเลยพ่อนี่คำนวณสดๆเลยเฮา
คันสิวิ่งก็วิ่งวิ่งเอา
เอาพ่อได้ต่องวดเลยเห็นบ่ค่ะเลข
มันก็ฮู้จักแต่มื้อเรียกออกพุ่นล่ะเรียกมันบ่ยากดอกเพราะเรียกมันออกตัวเก่าอยู่แล้ว
โอ้ บ่ได้รีรอเลยเนาะคำนวณได้แต่มื้อเลขออก
เพราะว่าเฮา มันจะได้เฮาก็ฮู้จักแล้วเรียกมันออกแล้วจังได๋
เขามาจักงวดแล้วพ่อ
โอ้ยแต่ลูกบ่ถามเอามันเข้าจังหวัดว่ามันผิดจักเดียวว่ามันผิดเสียจังแม่นบ่
บ่ โดยเฉพาะเลขวิ่งเนาะ
ให้เจ็ดมันก็ไม่เจ็ดให้เก้ามันก็มาเก้าอยู่นี่นะเรียก
โอ้ เบิดปีเนาะพ่อเนาะ
ว่างั้นก็ได้หกตัวเดียวคอรอเลยซื้อรถเลขหกถือคือเขา
โอ
แต่ว่ามันมันเรียนหนีมันลงรางให้เฮาเรียก
้ แต่ว่าบ่มีเจ็ดก็บ่มีอีหลี
บ่มีบ่มีวันนี้
เอาเอาคำนวณสดๆเลยค่ะหวานอยากเห็นแบบสดๆเลยพ่อ
วันนี้ วันนี้มันสิเป็น มันสิเป็นมันมันก็มีเลขตัวเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามันก็ มันก็มีตัวเก่ามันนั่นล่ะแต่ว่ามันสิถูกบ่ถูก เพราะว่ามันบ่เคยผิดมันผิดอยู่บ่เลขเนาะ
บ่แม่นได้เงินหลายที่ซั่นเนาะ
บ่
ซื้อแต่สิบหกตัวเดียว
เนี่ยเลขลาวเนาะตัวเก่าอยู่
เลขวิ่งบ่พ่อ
นี่แหละเลขวิ่ง
วิ่งตัวใดน่ะ
ถ้าเลขที่จับคู่ได้คือเลขตัวนี้เร็วเร็วหาวิ่งได้เบิดมือบ่มีผิดเลขว่า
โอ้งวดนี้
เออมันจะเป็นหลักหน่วยพอดีเลขล่าง
อืม
หาเป็นหลักหน่วยล่าง
ล่าง
เออแต่ว่าจับใส่แปดที่ไปจับใส่เก้าได้บ่ถือดิ
โอ้ให้จับ
เลขเก้าบ่แม่นเลขว่านี่
ให้จับใส่แปด
จับใส่แปดซื้อแปดห้าเลข
วิ่งตัวใดก่อนคะพ่อ
วิ่งหาเลขว่านี่วิ่งลงล่างเลยเลขเลขหา
ของพ่อสิเป็น
ถ้าเป็นเรื่องที่มันจะเป็นเลขหามันนี่เลข
เสี้ยนล่างได้แม่นบ่ค่ะ
งวดที่มันออกมันออกหาเก้ามันก็มาช่วงเก้านี่ละ
ค่ะ
เห็นไหมมันออกหกสองมันเลยออกหาเก้ามันออกหกหานั่น มันนี่มันบอกตัวเก้ามันจะเป็นมันจะเป็นแปดหาพอดีเลยนี่ แปดหาหกแปดหาแปดหกสองคู่นี่ละ
แปดห้าแปดหก
เออมีสองคู่เท่านี้เลย
มีเลขดับบ่ค่ะพ่อ ดับตัวใดงวดนี้
เลขดับนี่มันสงสัยอยู่แล้วอาจารย์มันมันเลขนี่
ใช่
เลขศูนย์นี่มันสิบ่เข้าดอกเพราะเลขกับเก้ากับศูนย์มันบ่มาดอก เพราะเลขตัวนี้มันออกแล้วนึงมันสิบ่ออกตัวเก้าดอกเลขกลางมันบ่ออกตัวเก้าจ้านะ มันมันบ่ออกตัวเก้าเลยเออมันจะออก
มันสิออกแต่เลขบนเนาะตัวเก่าเนาะ
เพราะเลขบนมันออกได้เบิดปีแต่ว่าเลขกลางมันออกตัวเก้าแล้วมันสิเบิ่นมาแน่ล่ะ
เก้ากับศูนย์บ่มานำกันบ่พ่อ
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น ถ้ามันออกมาเหมือนกันมันก็สองตัวนี่ก็บ่เข้าคือเก่า แน่ว่าล่ะ
อืม
เนี่ยที่ที่มันมันมันออกหกขามันก็จะเป็นคือเก่ามันนี่แหละ มันมีมันมีหกกับเจ็ด เนี่ยเลขมันมา เลขงวดลงนึงเขาจับหกไปซื้อสิบหก เลขตัวเดียวมันมันออกดันมาศูนย์ศูนย์มามันบอกหกสองนั่นแหละ มันบ่ผิดดอกเลขที่ว่าเขาจับออกมา
เดี๋ยวพ่อเขียนออกมาดูพ่อ
ดันใช่หก
จับ จับคู่เลยพ่อ
ถ้าเรียกว่านี่ครับมันเปลี่ยนได้มันก็จะเข้ากันไว้แล้วเชื่อบอกฮะหาว่าเนี่ยกะกะบอกจังว่าแต่ว่าเลขหาโดดนี้บ่ได้ดอกเลข
ครับ
ของแท้เลขเลขตัว
หาอยู่
หาแน่นอนเลข
หายืนหายืน
ถ้าห้องสุดจริงมันมีแปดสอง แปดห้า แปดหก มันมีสองตัวนะตัวที่เน้น
อืม จับคู่
ที่เป็น ก่อนที่เป็นเลขกลางว่าทันทีเลย แต่ว่าเขาเรียกว่าบนนี่ชื่อมันเป็นเจ็ดเลยเลยกว่านี้
บนวิ่งเจ็ด
ถ้ามันเปลี่ยนก็จะเป็นเจ็ดแต่ว่าเรียกบนบ่แน่นอน บ่จำกัดบ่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 ให้เราเรียกบนจะได้มันก็บ่ถือเลย
คือบ่จับคู่แน่พ่อเจ็ดหยัง
มันจับกันบ่ถือดอกมันลูกเต้าไปมันก็ว่าเขาอยู่ดีแต่ว่าเรียกวิ่งมันอาจจะเป็นเลขเจ็ดอยู่แล้วแต่ว่าจักเขียวตัวได้มาได้
ถ้าเจ็ดมานี่คือมาบนบ่คุณพ่อ
เพราะว่า ขันเจ็ดมาสิมาอยู่บนเนี่ย
ครับ
พ่อวัฒนะเลขบน
เรียกบนนี่จังได้มันก็บ่รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเรียกล่างนี่ขอตัวที่รถโตจะให้นี่ ผิดบ่ได้ดอกเลขเลขหา
ผิดบ่ได้แล้วเนาะ
เลขหามาแน่นอนเลขมัน
ขอโทษว่าติพ่อ
ล่างนี่ขอโทษที่ผิดบ่ได้เห็นบ่พ่อ
ผิดบ่ได้บ่ผิดจังเดียวขอให้ว่าเลขหานี่มาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์ในเลขมันบ่ผิดเลข
อืม
มาก็มาอยู่หลังมาจากหน่วยพร้อม
ตัวใดก็
ต่อ ต่อเฮากันไว้จักหน่อยหาที่มันพลาด มันบ่เลขสูตรล่างนี่มันบ่ผิดจังซี่ดอก
แปดสองแปดห้าแปดหก
มันผิดบ่ได้ดอกเลข
ตัวใดก็ค่ะพ่อ
สองแปดห้า
มันมีเลขนี่มันมีห้ากับหกมันเคยออกสูตรเก่ามันมันมันบ่ได้หน้าดอกเพราะเลขออกตัวเก่าอยู่แล้ว
ล่าง ล่างอย่างเดียว วิ่งห้า
ค่ะ
ตัวเก่านี่มันสิเพี้ยนมาแต่ว่ามันมันเก่ามันออกห้าเก้า งวดนี้มันต้องออกแปดห้าหรือแปดหกไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวเก่านี่มันบ่มันบ่แม่นดอกจังได๋ก็บ่ถูกอยู่แล้ว
วิ่งห้าตัวเดียว
แต่พ่อมั่นใจว่างวดนี้ หนึ่งพฤศจิกายนนี่หาลางลักใดก็ค่ะ
มันเออมันจะเป็นหลักหน่วยน่ะแต่ว่าคันบ่แน่ใจก็กะบ่จักน้อยๆนึงเพราะคนบ่ถือก็ได้มันเขาโทรมาบอก
ค่ะ
ถือ เราถือก็บ่ยังดอกถือหน่อยซื้อกินรถบ่เอาบ่เอาดำดอก
แปดสองแปดห้า
ค่ะ
บ่ได้แพงปานนั้น แต่ว่าก็บ่อยากให้หามันพลาด
ตัวเต็ง้คือแปดห้า
ก็ธรรมดามันเฮาบ่เห็น
ตัวเต็งคือ
ค่ะ
เนาะ
แปดห้า
เออเฮาบ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าเฮาเฮ็ดตามสูตรมันซื่อ
ค่ะ
บางเที่ยมันอาจจะผิดก็ได้ แต่ว่าตามที่ว่าเลขล่างนี่มันบ่ค่อยผิดมาดอกเบิดปีมันบ่ผิดเที่ยดอกเลข
ล่างสุดล่างของพ่อ
เออสูตรล่างนี่ผิดยากสองตัวมาตัวนึงบ่พลาดจักเที่ย
หลักสิบแล้วอ่ะ
เออมาทุกงวด
อืม
มันมาเจ็ดกับแปดมันก็ออกสามเจ็ด มันหนึ่งงวดก้อนๆก็มาแปดกับเก้ามันออกห้าเก้า เลขมันผิดมันหนึ่งมันมาหกหกกับเจ็ดมันเลยออกเพี้ยนมันออกศูนย์มันบ่ออกหกคือเก่าน่ะเนี่ย นี่แต่ว่าจับมันมันโรยเลขล่างเขาแลนขึ้นเทิงมันเบิ่นมามันบ่เข้า
อืม มันมีแค่สามคู่น้องบอกงวดเนี่ย
มันมีสามคู่เท่านี้นะเลข
แปดสองแปดห้าแปดหก
มันบ่ออกแปดสามดอกเลข
แปดสามบ่มาติพ่อ
บ่เลขแปดสี่ก็บ่เข้ากันมันบ่พอเลขมันบ่ตรงมันบ่เข้า เลขจับตัวนี้ก็บ่เข้าเลขสี่
แปดหนึ่งแหละพ่อมีบ่นั่น
เลขมันบ่มีหนึ่งมันจะไปจับได้ไสล่ะ
โอ้บ่มีหนึ่ง
เนาะ
บ่มีหนึ่ง
วันนี้บ่มีหนึ่ง
เลขเข้าหนึ่งนั่นมันบ่มีสี่บ่มีห้านี่เลขจับบ่ได้เลขเลขติดห้าติดสี่บ่ถือเลข
เออ
เพราะเลขชุดหนึ่งเฮานี่มันมีตัวหนึ่งอยู่แล้วอยู่ใต้เห็นบ่ล่ะ
อืม ค่ะ
เออ คันว่าไปซื้อศูนย์หกมันก็บ่เข้ากันอยู่ดีมันมันบ่แม่นบ่ถือ
อืม
คันไปได้ก็เป็นสิบหกกับสองหกเท่านั้นเลขวางที่ มันเป็นได้ซ้ำนี่ เพราะเลขเฮามันบ่ผิดมาที่มันถือบ่ได้ดอกเฮาสิไปจับหนึ่งมาใส่เอามาจากไสมันมาจากไสมันเลขมันมีหนึ่งอยู่นี่มันบ่ถือคือเขา
ครับ
มันบ่ล่ะ มันต้องเบิ่งสูตรของเฮานำถ้ามันมามันอาจจะไปอยู่เทิงมันสิก็ได้มันบ่ได้จำเป็นเห็นบ่
อ่า ค่ะ
นั่นแหละเฮาต้องเฮ็ดจังซั่นล่ะ
แล้วพ่อจับคู่ใหายมีตัวใดแน่ก็ค่ะ
อีแล้วมีสามคู่นี่ละมันมีแปดสองแปดห้าแปดหกนี่แหละทำนี่แหละ
แสดงแสดงว่าสูตรล่างของพ่อนี่แปดสิอยู่หลักสิบ
เออ มันอาจจะเป็นหลักสิบคันเฮาบ่แน่ใจเฮาก็กลับเอาจักน้อยกันไว้
ค่ะ
อ้างแต่มันบ่ถือคือบ่ว่าเนาะแต่ว่าเลขห้านี่คือว่ามันเป็นหลักหน่วยนี่เลข
ห้าเป็นหลักหน่วยล่าง
แต่ว่าเลขห้านี่มาครับแพงกว่านี่บ่เหลือห้า เป็นคำไว้กับบ่อยู่ดอก
คำไว้กับว่าอยู่ที่พ่อ
เพราะว่ามันมันเป็นจังซี่อยู่แล้วเมื่อนึงนี่หกตัวเดียวขอรอเรื่อง
เนี่ย
หนีบ่รอดมืออยู่แล้วนะ
วันนี้ห้า
แต่ท่านได้ที่หกตัวเดียวนะโอ้ยแม่ง
หกสองก็บ่ซื้อ
บ่แล้วเราคนมาออกตัวก็มันบ่แม่นบ่แม่นแต่มันบ่แม่นหกหรอกเขาว่า
อืม
มันบ่แม่นกูร้องมันกันนะเพราะว่ากูบ่กูซื้อร่องนี่แหละ
อืม
ซื้อร่องซื้อหลายซื้อตัวเดียวจำนี่ คือมันเจ้าของซื้อแม่ตัวเดียว ไว้ซื้อที่หกคอรอนี่เนี่ย
คือบ่ซื้อหกสองเนาะเสียดาย
มันบ่มา
เนาะ
มันบ่เป็นสิทธิความกันดอก คนเฮาถ้ามันถูกทักคักกว่านั้นด้วย มันบ่ได้ย่างกินบ่ดอกเนาะลูก
แม่นพ่อ
เออ
แม่นว่าพ่อว่า
แนวทางบนอย่างเดียวข้างล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เลขมันเป็นเลขล่างเนี่ยมันได้เป็นเลขบนมาดิมันมีงวดพวกนึงเนี่ยมันเป็นเลขบนมามันออก มันออกหก
มันบางหันไปออกบน
ครับ
แต่ว่ามันก็ติดของเฮาเขาแล้วมันติดเลขล่างอยู่แต่ว่าเฮาจับใส่บ่ถือ เพราะเลขเฮาต้องหาประกบเอาเอง
ครับ
อยู่ในนี่แหละมันสิประกบมาจังซี่แหละเนี่ย เห็นไหม คือคือมันสิออกกันมันออกสามเจ็ดมันสิว่าประกบกันคือเขา มันออกกัน มันออกมันออกศูนย์ศูนย์หกมันค่อยออกสามเจ็ดเนาะมันก็สิออกมาลักษณะเก่ามัน เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ เนี่ยเลขมันออกสามเจ็ดนี่มัน มันจะเป็นลักษณะนี่ นี่มันออกสามเจ็ด
วันที่มันออกสามเจ็ด
เออนี่มันออกสามเจ็ดมันจะเป็นลักษณะนี่เนี่ย มันจะวนมันจะจับกันออกมา
บ่ไรย้อนหลังให้เบิ่ง
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะนี่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้มาเบิดคือคือมันออกหก หกสองเรื่องกัน มันออกหกสองหมดก้อนมันก็มาแปดกับเก้าสองตัว มันเลยออกห้าเก้า นั่นนะ มันออกห้าเก้ามันเลยออกหกขานั่นมัน งวดนี้มันวันเก้ามันก็เป็นแปดแปดก็ต้องซื้อแปดห้าแปดหกซ้ำนี่ลองคู่ ตัวนึงกัน
แต่ว่าคันสูตรบนนี่พ่อบ่เซียน
บนเนื้อจะได้ก็บ่ให้ไปหรอกมันบ่แม่น
มันบ่แม่นคันล่างเด้
แต่ล่างมันบ่แม่นมันบ่มันบ่ผิดดอก
บ่เคยหลุด
ผิดยากก็เลย
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเลขที่เขาคัดออกมาแล้วให้พ่อเครื่องถ่ายเอกสารออกมาแล้ว มามอง
ระวังนะ
แม่มาพ่อเด็กเครื่องถ่ายเอกสาร เป๊ะบ่
พ่อจับช่วยนะครับบาดนี้
เดี๋ยวเราเบิ่งกัน
เอ้า
ถือบ่น้อ
เอาก็ถือก็เป็นคือกันตัวเขียนไว้แล้วเอาเอา เอาเฮ็ดเอา
คุณพ่อให้นิดหน่อยนะครับ
ให้น้อยๆสามหางเท่านี้ละ
แปดห้าแปดสองแปด หกนะครับ
คันหลายมันดีเบิดหลายโพด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งทั้งทั้งหนึ่งเป็นนะครับ
อันเนื่องเนื่องไปยังแน่พ่อ
เอา คันเฮาเอาเอาหลายมันก็ดีโอ้จะพูดจะพูดไป
ค่ะ
ผู้ใดก็เฮ็ดถือดอกก็จะว่าไปจังซี่ดิ
อืม
ปากคนบ่คือกันดิ
ของพ่อหน่อยๆแคนๆเนาะ
ไปเทละทางพอ
เออถ้าไปในบ้านคอยว่าโอ้ยจะมาลองนี่นะหาหีบ่ซั่น โอ้ยอยากเตียวเด้อแต่ดอกบ่ถึกเรื่องอยู่ซั่น อย่าหาตายไกลกว่านั้นเด้อ คนเว้ามันบ่คือกันหมดเนาะ
จ้า
เออต่างคนต่างเว้าไปเขาสิซ้อเข้าไปจังซี่แหละวะ
เน้นตัวเดียวตัวใดคุณพ่อ คู่เดียว
มักเรียกแปดห้านะเรียก
แปดห้า
วงกลมให้สีแดงๆนะครับ
คันคันซื้อก็ซื้อแปดห้าก็ยังว่า
แปดหาเนาะครับเนาะ
สิวน
ล่างอย่างเดียว
อืมพ่อวงให้แน่
วงแล้วครับ
วงแล้ว
วงแล้วค่ะ
เดียวมาเห็น
เอาเลยเอามามันนี่
จังน้อยนะคะ
เอามามันจะเอาเอาสามตัวเนี่ยมันซื้อหลายๆมันสิเปลียงห้ำ
นั่น
เครื่องห้ามพ่อบอก
อย่างห้ามนะพ่อนะ
มันถือคนเขามาเสียหลายตัว
แม่
ไม่ว่า
อืม
พอเป็นที่แล้วก็บ่ถือก็บ่หยังหรอก